ไม่ต้องไปกลบนะครับ ปล่อยเขาเลย เดี๋ยวเขาจะทำการ ออกหาอาหารในกระมังเองนะฮะ แต่ถ้าเมื่อใดที่ bedding มีปัญหาหรือร้อนเกินไปไส้เดือนจะหนีขึ้น
สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบกับช่องไทยแลนด์เหมือนเดิมครับผมอยู่กับผมโตโตครับมื้อนี้สิพามาเรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือนอีกคลิปหนึ่งครับผม ซึ่งเป็นคลิปที่มีความรู้แน่นเอียดเลยนะครับผม ที่นี่นะครับผม ปีใหม่นะครับผมถ้าคลิปใดติดหนึ่งในห้ายอดวิวสูงสุดนะครับผมผมจะแจกเสื้อนะครับผม เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่นะครับผมให้พี่น้องชาวเกษตรกร ของเฮานะครับผม ก็ตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมรับฟังการเลี้ยงไส้เดือนแบบ ความรู้แน่นเอียดนะครับผมอาทิตย์นี้จัดเต็มครับผมไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้นะครับผมก็มาพบกับเจ้าของฟาร์มนะครับผม เดี๋ยวจะพามาเรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือนนะครับผม
ผมโอนะครับ เจ้าของฟาร์มไส้เดือนอ่าฟาร์มอยู่ในซอยมังกร ตรงข้ามโรงเรียนนาคดีนะครับ ก็วันนี้จะมาสาธิตการเตรียม bedding เพื่อทำการเลี้ยงไส้เดือนแบบง่ายๆนะครับ ก็เราจะใช้กระมังขนาด ห้าสิบ เซนนะครับกระมังดำหาซื้อได้ตามร้าน ขายทุกอย่าง ยี่สิบ บาททั่วไปนะครับ หาซื้อได้ง่าย เราเน้นวัสดุใกล้ตัวใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็นำมาเจาะรู เพื่อ ทำการระบายน้ำจาก bedding ออกนะครับอ่า นี่ก็จะเป็นขี้วัวนมนะครับ ขี้วัวนมที่ผ่านการแช่แล้ว หมักแล้วประมาณ สามถึงห้า วันนะฮะเพื่อ ลดความร้อนในตัวของขี้วัว นะครับอันนี้แช่เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะดูใกล้ๆได้เลย อ่า เป็น bedding ที่พร้อมเลี้ยงนะครับ ถ้าเป็นขี้วัวใหม่แนะนำให้แช่ก่อนนะครับอ่าเพราะว่าถ้าไม่แช่แล้วจะมีความร้อน ความร้อนก็จะทำให้ไส้เดือนหนีนะครับ ไส้เดือนไม่ยอมกิน bedding นะครับ เป็นปัญหา อ่า ขี้วัวนมที่เราใช้ขี้วัวนม เพราะว่า ขี้วัวนมเนี่ย จะไม่มีโซดาไฟนะครับ แล้ววัวนมนี้ก็จะไม่กินพวก สับปะรด หรืออาหารที่เป็นกรดสูงนะครับ ทำให้ขี้วัวมันมีความเป็นกรดสูง ไส้เดือนก็จะไม่กินนะครับ ตัวเปื่อยตายเลี้ยงไม่ได้นะครับ แนะนำใช้เป็นขี้วัวนมดีที่สุดง่ายนะครับ ก็เราก็จะไม่มีปัญหาเรื่อง bedding นะฮะ การเตรียม bedding เราก็ตักใส่ไปเลย นะครับ เอาง่ายนะครับ ก็จะใส่เกือบเต็มกระมังนะครับ เกือบเต็มกระมัง bedding ก็ ถ้ามันมีก้อนใหญ่มากก็บีบีให้มันแตกนิดนึงนะครับเพื่อที่ มันจะไม่ไม่ เป็นก้อนใหญ่เกินไป ผมจะใส่ประมาณนี้นะครับ อาจจะเหลือจากขอบกระมังประมาณสักสิบ สิบเซนนะประมาณนี้ นี่นะครับหน้าตาประมาณนี้เลย หน้าตาประมาณนี้ใส่จากขอบ อืม นะครับ เราก็จะยกไปใส่ตัวไส้เดือน ที่เตรียมไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไส้เดือนสายพันธุ์ เอ เอฟ หรือที่เรียกกันว่า African Night Coral นะครับสายพันธุ์ยอดนิยม เลี้ยงง่าย ตัวใหญ่นะครับ มีโปรตีนสูงเหมาะสำหรับใช้เป็น อาหารสัตว์ นะครับหรือใช้ผลิตมูลไส้เดือนเพื่อนำมูลไปใช้ต่อในภาคของการเกษตรเป็นปุ๋ยนะครับบำรุงดิน ไส้เดือนสายพันธุ์ เอ เอฟ นี่จะเป็นไส้เดือนที่เลี้ยงง่ายมาก ความจุกจิกในเรื่องของการเลี้ยงปัญหาระหว่างเลี้ยงน้อยนะครับ เป็นไส้เดือนที่กินเก่งโดยปกติแล้วที่ฟาร์มนี้จะมีพวกนักตกปลาเข้ามา ซื้ออยู่เป็นประจำเพราะว่า มีกลิ่นตัวคาวแรงด้วยนะครับ แล้วก็ตัวใหญ่เหมาะสำหรับเป็นเหยื่อสำหรับ ตกปลา บางท่านก็เอาไปเป็นอาหารสัตว์อย่างเช่นพวกปลาสวยงามนะครับปลาหมอสี แล้วก็พวก เลี้ยงนกก็ใช้ได้เหมือนกันเลี้ยงไก่สวยงามใช้ได้นะครับโปรตีนสูงนะฮะ อ่าทีนี้เราจะ มาทำการใส่ตัวไส้เดือนนะฮะเราก็โดยประมาณแล้วที่วัวนำมาจาก ถังแช่แล้วเราก็ใส่กระมังแล้วก็จะเจาะ กระมังตรงกลางให้เป็นรูอย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะใส่ตัวไส้เดือนลงไป อ่า นะครับ เราก็ จะกะน้ำหนักตัวไส้เดือนคร่าวๆประมาณสามขีด สองขีดครึ่งถึงสามขีดใส่ไปเลยนะครับปึ๊บ ใส่ไปตรงกลางแบบนี้ นะฮะ ใส่ไปเลย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับในการนำตัวไส้เดือนเข้าสู่ภาชนะเลี้ยง ไม่ต้องไปกลบนะครับปล่อยเขาเลยเดี๋ยวเขาจะทำการ ออกหาอาหารในกระมังเองนะฮะแต่ถ้าเมื่อใดที่ bedding มีปัญหาหรือร้อนเกินไปไส้เดือนจะหนีขึ้น ไม่ไม่ต้องพยายาม ทำให้เขากลับมาอยู่ในกระมังนะฮะต้องแก้ไขที่ bedding แล้วเพราะ bedding มันน่าจะมีปัญหานะครับ ตัวนั้น นะครับขออนุญาตดึงแมสหน่อยนะ <laughs> พูดไม่ค่อยได้ยินเสียงอ่านี้เราก็จะทำการ เอา กระมังที่บรรจุไส้เดือนแล้วนะ ก็จะทำเข้าสู่ชั้นวาง ชั้นวางก็จะเป็นการนำวัสดุใกล้ตัวง่ายๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอิฐบล็อก หรือไม้ไผ่ที่หาซื้อได้ ตามร้านค้าใกล้บ้านทั่วไปนะฮะบางท่านก็อาจจะทำเป็นชั้นวางแบบนี้นะครับ ชั้นวางแบบนี้ก็ได้ แต่ผมก็จะเน้นง่ายๆนะนี่ก็จะเป็นชั้นวางไม้ยูคา ความกว้างยาวของชั้นนี่ก็อยู่ที่ความกว้างหนึ่งเมตรสูงประมาณเมตรแปดสิบนะครับแล้วก็ยาวสามเมตรชั้นนี้จะบรรจุได้ประมาณสัก แปดสิบถึงหนึ่งร้อยกะละมังนะครับต่อหนึ่งชั้นอ่าหรือบางท่านไม่ได้มีพื้นที่ขนาดนี้ก็เป็นชั้นวางทั่วไปแบบนี้ก็ได้ เป็นอิฐบล็อกหรืออิฐประสานมวลเบาอะไรง่ายๆนะครับวาง วางเสร็จแล้วก็วางเป็นพื้น นะครับแล้วก็ใช้ไม้ไผ่ วางพาด เพื่อป้องกัน ไส้เดือน หนีนะครับเพราะว่าถ้าเราวางกระมังโดยตรงกับพื้นเลยเนี่ยมันจะทำให้ตัวไส้เดือนเขาออกมาทางรูก้นกระมังที่เราเจาะไว้นะฮะแล้วพอสัมผัสกับเจอกับพวกพื้นไม่ว่าจะเป็นพื้นปูนพื้นกระเบื้องพื้นดินเขาจะหนีออกจากกระมังทันทีนะครับ แต่ถ้าเราวางบนไม้ไผ่หรือบนชั้นแบบนี้แล้วเขาชอนชัยออกมาแล้วไม่เจอพื้นสัมผัสเนี่ยเขาก็จะกลับเข้าไปอยู่ในกระมังนะนั่นคือวัตถุประสงค์นะฮะที่วางบนชั้นนะครับ แล้วก็มันจะเป็นลักษณะของ ไส้เดือนที่เลี้ยงมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ไส้เดือนที่เลี้ยงมาได้สักพักหนึ่งแล้ว มีการกิน bedding ไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับหน้าตาของเดี๋ยวผมหยิบให้ดูอย่างชัดๆเลยแล้วกัน นะฮะนี่จะเป็นหน้าตาของกระมัง นี่ก็ จะเป็นไส้เดือนที่ กินแล้วนะครับเปรียบเทียบกันเลยนะ อันนี้จะประมาณสัก หนึ่งสัปดาห์ถึงสิบวันเจ็ดถึงสิบวัน อันนี้ก็จะเป็นแผงไข่ ในบ้านในครัวเรือนบ้านไหนมีก็เอาใช้คุมด้านหน้าได้เลยนะครับเป็นการรีไซเคิลขยะในครัวเรือนได้ด้วยแผงไข่นี่เขาจะกินหมดไปเลยนะฮะแล้วก็ช่วยรักษาความชื้นของหน้า bedding ไม่ให้แห้งเกินไปในการปิดแผงไข่ไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวเปิดแผงไข่ให้ดูก็จะเห็นตัวของไส้เดือน นะฮะจะอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีมากเนี่ยนะฮะเห็นไหม นี่แหละคือเจ้า เอ เอฟ นะครับ African Night Coral อ่าน้ำหนักตัวเยอะ ทางฟาร์มเราก็จะมีอาหารเสริมให้อีกต่างหากนอกจาก ตัวมูลวัวนม นะครับมันได้ถึงได้อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะฮะบางทีผมก็จะเอาไซส์เนี้ย ไปแยกเลี้ยงแล้วก็ให้อาหารเสริม เพราะว่านักตกปลาเนี่ย บางท่านจะชอบตัวใหญ่ นะครับเนี่ยฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ลักษณะมูลเขาก็ จะเป็น เม็ดลีลีอย่างนี้นะฮะลักษณะมูลของไส้เดือนที่สามารถนำไปใช้ได้แล้ว จะเอาไปเป็นปุ๋ย ใช้ในภาคของการเกษตร หรือเอาไปเป็นวัตถุดิบผสมดินปลูกต้นไม้หลายๆอย่าง ได้เลยนะครับ มีประโยชน์มากกับการเลี้ยงไส้เดือนเป็นงานอดิเรกหรืองานประจำก็ได้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาขอ ความรู้ได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะผมเต็มใจ นะครับเพราะตัวผมเองก็ผันตัวจากพนักงานประจำเหมือนกัน มา ทำการเกษตรเป็นงานอดิเรกจนมาเป็นงานประจำไปในที่สุดนะครับ ก็ขั้นขั้นต่อไปนะครับเนี่ยมันก็จะเป็นการ ปาดเรียกว่าการปาด หน้ามูลไส้เดือนที่กินเสร็จแล้วนะครับเพื่อทำการร่อนนะฮะเดี๋ยวพาไปดูว่าปาดกันยังไงนะ ในขั้นตอนต่อไปของการเก็บมูลไส้เดือนที่ไส้เดือนกิน ไปในระยะหนึ่งแล้วนะครับ เพื่อที่จะทำการเก็บ แล้วเอาไปร่อนแยกตัวไส้เดือนออกนำไปเลี้ยงต่อไปแล้วนำมูลไปใช้ นะครับ ขั้นตอนการเก็บของเรานะครับนี่คือกระมังที่ไส้เดือนกินไประยะหนึ่งแล้วอันนี้ปล่อยให้กินนานเลยนี่อาจจะกินหมดแล้วก็ได้นะครับเราก็จะทำการเอียงกระมังประมาณสี่สิบห้าองศาแล้วก็ปาดออกนะครับแต่อันนี้กินหมดแล้วแน่นอนอันนี้คือลักษณะของการกินหมดแล้วนี่กินหมดทั้งกระมังเลย นี่สามารถร่อนได้หมดเลย ไม่มีขี้วัวหลงเหลืออยู่นะครับอ่า นี่ปาดได้หมดเลย อ่า นี่นะครับอ่าอันนี้จะมีขี้วัวหลงเหลืออยู่เขายังกินไม่หมดเราก็จะปาดแค่ด้านหน้าที่เขากินเสร็จแล้วนะฮะ เพื่อที่จะนำมูลที่เขากินเสร็จแล้วเนี่ยไปร่อน เพื่อทำการคัดแยกเอาตัวออกนะครับ นี่กินหมดแล้ว
ในกะละมังหนึ่งเนี่ยครับอ่าที่เขากินหมดเลยเนี่ยก็คือใช้เวลากี่วันครับผม
ครับ เราจะแบ่งเป็นสามช่วงช่วงละสิบวัน สิบวันปาดหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ อีกครั้งหนึ่งก็อีกสิบวัน หนึ่งกะละมังอยู่ได้ประมาณหนึ่งเดือนอ่าหรือบางท่านจะไม่อยากปาดสิบวันครั้งก็ได้จะไปยี่สิบวันครั้งก็ได้หรือหนึ่งเดือนปาดครั้งเลยก็ได้แต่การที่ มันก็มีประโยชน์ในการในการที่เราปาดบ่อยเพราะว่าไส้เดือนเนี่ยในเมื่อเขากินเสร็จแล้วเขาขึ้นมาขับถ่ายด้านบนเนี่ย ถ้าเราไม่ปาดออกนะครับ มันก็จะทำให้การกินมันช้าลงเพราะบางทีเนี่ยเวลากลางคืนเนี่ยเขามีการขึ้นมาขับถ่ายแล้วก็ผสมผสมพันธุ์กันด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นการปาดอยู่บ่อยๆเนี่ยทำให้การกินของเขาเนี่ยเร็วขึ้น นะครับ มันก็จะทำให้เราเก็บมูลไปใช้ได้ด้วยนะครับแต่บางท่านไม่มีเวลาก็เดือนหนึ่งปาดเลยก็ได้นะฮะ
ครับผมเดี๋ยวให้พี่โออ่าบอกเพศของไส้เดือนนะครับผมว่าเขามีเพศผู้เพศเมียยังไงนะครับ
อ๋อไส้เดือนเนี่ยฮะมันเป็นสัตว์ที่มีลักษณะของเพศผู้เพศเมียอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ เป็นสัตว์สมบูรณ์เพศมีสองเพศในตัวเดียวนะครับไส้เดือนแต่ไม่สามารถที่จะผสมพันธุ์ในตัวเองได้เพราะฉะนั้นลักษณะของการผสมพันธุ์เนี่ยก็จะใช้ลักษณะของการรัดกันระหว่าง ตัวอื่นนะครับสองตัวขึ้นไปไส้เดือนเป็นสัตว์สมบูรณ์เพศแต่ไม่สามารถผสมพันธุ์ได้ด้วยตัวเอง นะครับไม่สามารถเซลล์ตัวเองได้เพราะฉะนั้นจะต้องทำการผสมพันธุ์กับตัวอื่นนะครับโดยการรัดกัน โดยการสลับหัวท้ายรัดกันเขาจะทำการผสมพันธุ์กันประมาณตอนกลางคืนก็จะใช้การรัดกันอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วก็แยกออกโดยการแลกเปลี่ยนสเปิร์มกันนะครับฉีดเข้าไปในรังไข่ของเอ่ออีกฝ่ายหนึ่งนะครับเพื่อให้เกิดเป็นไข่ที่สมบูรณ์มีสเปิร์มของอีกตัวหนึ่งนะครับผมเป็นอย่างนั้นครับ เนี่ยครับคือลักษณะของมูลที่เราปาดแล้วนะครับ โดยทาง
อันนี้ก็พร้อมร่อนใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ครับทางฟาร์มเราก็จะนำไปร่อนต่อ
ครับ
ครับผม หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ มีแต่มูลล้วนๆเลย
นี่เลย ใช่อันนี้เป็นมูลที่พร้อมใช้แล้ว
ครับ
หรือจะนำไปบรรจุ ในถุงเพื่อจำหน่ายแต่ส่วนมากของทางฟาร์มจะมีลูกค้าขาประจำมารับ ไปใช้งานทางฟาร์มนี่จะแบ่งบรรจุเป็นไซส์ขนาดหนึ่งกิโลสามกิโลแล้วก็เป็นกระสอบสิบห้ากิโลนะครับส่วนมากก็เป็นกระสอบสิบห้ากิโลเลยนะครับนำไปใช้งานต่อได้ ส่วนมากก็เป็นในเรื่องของการผสมดินปลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูกไม้ประดับ ไม้ดอกไม้ใบพืชผักสวนครัวนะครับมาช่วงนี้ก็ที่ขาดไม่ได้เลยเทรนกำลังมาแรงก็คือกัญชานะครับเป็นดินผสม ดินปลูกกัญชาเป็นหนึ่งมีเดียที่จำเป็นสำหรับดินปลูกกัญชาเลย